ถึงเวลาคุยกันให้สนั่นเมืองกับรายการรอบบ้านเรา Talk of the Town รอบบ้านเรา Talk of the Town สารพันเรื่องราวรอบบ้านที่อยากให้คุณได้ติดตามคุยกันทุกวันอังคารเวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีวังขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการ รอบบ้านเรา Talk of the Town คุยกันสนั่นเมือง เราออกอากาศกันเป็นประจำทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึงคลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีนะคะ สำหรับรายการของเราในวันนี้ค่ะนำเรื่องราวเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนั้นไปติดตามกันในช่วงต่อไปค่ะ ท่านผู้ฟังคะจังหวัดกาญจนบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจ มากมายทั้งแหล่งชื่นชมธรรมชาติ ซึ่งเราจะมาเพลินตาไปกับป่าเขียวภูเขาและลำธารที่มีความสวยงามกับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และสำหรับที่แห่งนี้ก็ยังเป็นสถานที่สำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการผจญภัยชอบความสงบที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ไร้สิ่งรบกวนที่จะมาขัดเวลาความสุขของเราให้ลดน้อยลงไปได้แถมยังอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครกันอีกด้วยค่ะท่านสามารถเดินทางมาได้ ง่ายๆโดยใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะ ท่านผู้ฟังคะจังหวัดกาญจนบุรีมีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นป่ามีทั้งป่าดงดิบป่าโปร่งซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรและมีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงหลายจังหวัดด้วยกันค่ะได้แก่ด้านทิศเหนือซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดตากและจังหวัดอุทัยธานี ด้านทิศใต้อยู่ติดกับจังหวัดราชบุรีด้านทิศตะวันออกอยู่ติดกับจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดนครปฐมด้านทิศตะวันตกชายแดนติดต่อกับสาธารณรัฐสหภาพพม่า ซึ่งมีระยะทางประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรกันอีกด้วย ว่ากันว่าจังหวัดกาญจนบุรีก็คือดินแดนแห่งธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขา พันไม้และน้ำตก ตลอดจนยังมีวัฒนธรรมและมีประเพณีอันดีงามมากมายของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่ได้อาศัยอยู่ร่วมกันด้วยความเอื้อเฟื้อเห็นอกเห็นใจกันและมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี ทั้งไทยพม่ามอญและปกากยอ หรือว่ากะเหรี่ยง และยิ่งไปกว่านั้นค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้นยังเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มีความน่าสนใจ ก่อให้เกิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกาญจนบุรีที่สำคัญก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอยู่หลายแห่งด้วยกันค่ะโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองทำให้มีอนุสรณ์สถานจำนวนมากปรากฏไว้เป็นหลักฐาน อาทิสะพานข้ามแม่น้ำแคว สุสานทหารสัมพันธมิตรหรือว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาดอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ท่านผู้ฟังคะด้วยความที่ กาญจนบุรีเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยว หลายคนต่อหลายคนได้นึกถึงความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของ แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ชื่อดังมากมายรวมทั้งน้ำตกสวยๆที่มีน้ำใสไหลเย็นให้เที่ยวกาญจนบุรีเกือบตลอดกันทั้งปีค่ะรวมทั้งยังมีความสวยงามของขุนเขาและผืนป่าเมืองกาญพรั่งพร้อมด้วยเสน่ห์เย้ายวนใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งวันนี้ทางรายการของเราขออนุญาตที่จะนำสถานที่ท่องเที่ยว ในเบื้องต้นนำมาฝากกันพอสังเขปกันค่ะ ถ้าพูดถึงน้ำตกเราก็จะไปที่บริเวณน้ำตกเอราวัณซึ่งถือว่าเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงในจังหวัดกาญจนบุรีและถือว่าเป็นหนึ่งในน้ำตกที่มีชื่อเสียงมากๆอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยกันอีกด้วยค่ะ นอกจากน้ำตกเอราวัณกันแล้วยังมีสะพานมอญซึ่งถือว่าเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีสะพานข้ามแม่น้ำแคว ท่านสามารถเดินเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควได้ มีน้ำตกที่สวยงามมากมายค่ะอย่างเช่นน้ำตกไซโยกใหญ่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับการท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะถ้าเกิดว่าเราจะไปท่องเที่ยวกันตามเทศกาล ซึ่งก็มีความน่าสนใจในแง่ของ ความสำคัญทางประวัติศาสตร์กันโดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนธันวาคมโดยปกตินั้นก็มีเทศกาลและมีประเพณีต่างๆที่น่าสนใจ รอให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของผู้คนอย่างหลากหลายทีเดียวกันล่ะค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีตามเทศกาลนะคะ ซึ่งก็มีหลายอย่างด้วยกันค่ะ อย่างเช่น มีเรื่องของ รำเยย งานเทศกาลชาวเรือนแพ งานวันอาบน้ำแร่แช่น้ำตก งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว อย่างนี้เป็นต้นค่ะ สำหรับรำเยยนั้นก็เป็นการละเล่นพื้นเมืองของชาวกาญจนบุรีที่มักมีขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทย โดยเล่นกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาลราวๆห้าร้อยปีก่อน สำหรับวิธีการเล่นก็คือว่าฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจะยืนล้อมวงกัน มีร้องนำ ร้องแก้ และร้องลูกคู่ และรวมทั้งยังมีการร้องรับพร้อมปรบมือเป็นจังหวะ ซึ่งในขณะที่มีการร้องแก้กันนั้น ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็จะผลัดกันออกมารำทีละคู่ แล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันไป อุปกรณ์ก็มีกลองยาวหนึ่งวง ส่วนการแต่งกาย ผู้ชายจะนุ่งโจงกระเบนใส่เสื้อคอกลม มีผ้าขาวม้าพาดไหล่ ส่วนผู้หญิงก็จะแต่งชุดไทยนุ่งสบายเฉียง ปัจจุบันนิยมเล่นกันเฉพาะในอำเภอพนมทวนกันเท่านั้นค่ะ นอกจากรำเยยกันแล้วค่ะ ยังมีงานเทศกาลชาวเรือนแพ สำหรับงานเทศกาลชาวเรือนแพนั้นก็เป็นเทศกาลที่มักจะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน บริเวณถนนสองแคว ริมน้ำหน้าเมืองกาญจนบุรี โดยมีกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน มหกรรมลูกทุ่ง นิทรรศการทางวิชาการ รวมถึงการแข่งขัน กีฬาทางน้ำประเภทต่างๆ อาทิ เรือยาว เรือเล็ก เจ็ตสกีอย่างนี้เป็นต้นค่ะ และนอกจากนี้ยังมีงานวันอาบน้ำแร่แช่น้ำตก สำหรับงานวันอาบน้ำแร่แช่น้ำตก ก็เป็นงานที่มักจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเช่นเดียวกันกับงานเทศกาลชาวเรือนแพ บริเวณน้ำพุร้อน หินดาด อำเภอทองผาภูมิ ภายในงานจะมีการออกร้านผลิตผลและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร รวมถึงนิทรรศการการท่องเที่ยวทองผาภูมิ และรวมทั้งนักท่องเที่ยวยังจะได้อาบน้ำแร่ที่น้ำพุร้อนหินดาด และยังได้ชมความงดงามของน้ำตกหินดาดกันอีกด้วย และนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งเป็นงานที่มักจะจัดขึ้นในช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงช่วงต้นเดือนธันวาคมบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแคว เพื่อเป็นการรำลึกถึงความสำคัญของการสร้างทางรถไฟสายมรณะและสะพานข้ามแม่น้ำแควในช่วงการเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ภายในงานจะมีนิทรรศการทางประวัติศาสตร์และเนื้อหาทางโบราณคดี มีการแสดงพื้นบ้าน การออกร้านจำหน่ายสินค้าต่างๆ รวมถึงกิจกรรมความบันเทิงที่ครบทั้งแสงสีและเสียงนะคะ และสำหรับเมนูอาหารที่ขึ้นชื่อถ้าเกิดว่าเราจะเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ถ้าพูดถึงเมนูอาหารพื้นบ้าน ก็ขอแนะนำอย่างนี้นะคะว่า จะต้องมีเรื่องของแกงป่าตำรับเมืองกาญค่ะ มีเมนูที่ทำจากเห็ดโคนหรือว่าเมนูที่ทำจากปลานะคะ เนื่องจากจังหวัดกาญจนบุรีนั้นไม่ได้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ว่าที่เมืองกาญจนบุรีนั้นยังมีสัตว์น้ำอีกหลากหลายชนิดที่เกิดขึ้นไว้สำหรับเป็นอาหารนะคะ อย่างเช่นปลาสายพันธุ์ต่างๆ อาทิปลาคัง ปลากด ปลายี่สก ปลาแรด ที่ล้วนแล้วแต่สามารถจับได้จากแม่น้ำแควกันแบบสดๆ พร้อมนำมาปรุงอาหารกันให้เห็นเดี๋ยวนั้นในเมนูที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นต้มยำทำแกงแบบไหนๆก็ตาม ก็ลองสั่งมาลิ้มชิมรสกันในรูปแบบของอาหารเมืองกาญกันได้แบบไม่มีเบื่อทีเดียวค่ะ และรวมทั้งยังมีเมนูที่ทำมาจากเห็ดโคนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเมนูพื้นบ้าน ที่อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่ามาที่เมืองกาญแล้วก็จะต้องมารับประทานเห็ดโคนกันละค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของแกงป่าเห็ดโคน เพียงแค่ซดน้ำเข้าไปคำแรกก็สามารถที่จะรับรู้ได้หรือว่าสัมผัสรสชาติกันได้ล่ะค่ะ และรวมทั้งเรื่องราวของอาหารชนิดต่างๆที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ สำหรับรายการของเราในวันนี้ค่ะ ดิฉันมีบทสัมภาษณ์พิเศษนะคะ Special Interview ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ท่านจะติดตามรับฟังการให้สัมภาษณ์พิเศษนะคะ ท่านจะพบกับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรี นางสาวสริยาบุญมาก ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีหรือว่าททท.ท่านจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรีและความน่าสนใจ บางส่วนบางตอนเท่านั้นเองนะคะ ในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และรวมทั้งบทเพลงเพราะๆจากทางรายการของเรารอบบ้านเรา Talk of the Town กันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทางรายการของเราค่ะ ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกาญจนบุรีนะคะ นางสาวสริยาบุญมากค่ะ ท่านผอ.คะ กรุณาแนะนำตัวกันอีกสักครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ จริยานะคะ ก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอะค่ะ เดิมประจำอยู่ที่สำนักงานททท.ราชบุรีค่ะ ก็มาถึงเมืองกาญแล้ว ก็ได้ลงพื้นที่บ้าง โอ้ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็แต่ละแหล่งเนี่ยก็มีสไตล์ของตัวเอง มีเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถรองรับและมีความพร้อมให้กับคนเข้ามาท่องเที่ยวอะค่ะ
ค่ะ อืม ก็เรียกว่าเป็นการเปิดศักราช เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ หลังจากที่เราปิดตัวกันมา เอ่อ เนิ่นนานพอสมควรนะคะ จากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็ถือว่าเป็นมิติที่ดี
ค่ะแล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้ทางจังหวัดกาญจนบุรีเองเนี่ยนะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ พร้อมกับทีมงานนะคะ ทั้งภาครัฐเอกชนเนี่ย ท่านก็เตรียมความพร้อมที่เปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวแล้ว ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ท่านผอ.สริยาบุญมากค่ะ อยากจะให้พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์ที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษนะคะ ของจังหวัดกาญจนบุรีกันสักหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หรือว่าทางโบราณสถานวัดวาอารามต่างๆ ก็ได้นะคะ ที่ผอ.อยากจะแนะนำเป็นพิเศษในช่วงต้นค่ะ
ค่ะ ของภาคเอกชนก็ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เพิ่งไปเยี่ยมเยียนภาคเอกชนมาค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีเพิ่งกลับมานะคะ พร้อมด้วยความสนุกสนาน แล้วก็ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ก็คือสวนสัตว์เปิด ซาฟารีพาร์ค
อืม
แอนด์แคมป์นะคะ ที่อำเภอบ่อพลอย ที่เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ยังได้ไปป้อนนมลูกเสือด้วยอะค่ะ ลูกสิงโต แล้วก็มีไปถ่ายภาพกับยีราฟอะค่ะ ที่เขาเขาเอาหัวเขาอะยื่นเข้ามาในรถอะค่ะ เพื่อจะแบบเอ่อกินแครอทอะนะคะ แล้วก็ไปนั่งรถที่เป็นเอ่อรถอะไรนะ ที่มันเป็นรถจี๊ปอะค่ะ แล้วก็ทั้งม้าลายทั้งยีราฟเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็แบบลงมาหาเราอะค่ะ แล้วถ่ายภาพมาสวยมาก แล้วก็สนุกด้วยอะค่ะ เสร็จแล้วมันจะมีตัวไฮไลท์อีกอันนึง แต่ว่าเราต้องจองอะนะคะ ก็คือกิจกรรมที่แบบเราจูงเสือเล่นในป่าอะค่ะ คุณจิรสุขเคยมีประสบการณ์อันนี้ไหมคะ
อ๋อ เป็นการจูงเสือเหรอคะ
ใช่ค่ะ จูงเสือเดินเล่นในป่าค่ะแต่
ตัวใหญ่ไหมคะ
แต่ไม่ค่ะ
ตัวเสือตัวใหญ่ไหม
เป็นเป็นเป็นเสืออายุหนึ่งขวบกับห้าเดือนนะคะ
อ๋อเสือเด็ก
แล้วก็ค่ะ จริงแล้วถ้าเรากล้าๆนิดนึงมันก็ไม่น่ากลัวหรอกนะคะ แต่ว่าเทคนิคก็คือเราต้องแบบทำใจแบบเรียกว่าไม่ให้กลัวเขาอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเสือเนี่ยเขาจะสื่อถึงเราได้ ถ้าเขาเรากลัวเขาอะเขาก็จะเกิดความระแวงกับเรา แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นพี่เลี้ยงอะค่ะ เดินไปด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอเคมากเลยค่ะ ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้นะคะ เราสามารถที่จะไป เล่นกับลูกเสือค่ะ คือใช้พู่อะค่ะ เหมือนมายากลที่เขาแสดงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบใช้ใช้พู่อะค่ะ แล้วก็เสือเขาก็จะวิ่งกระโดดตามไปกับไอ้พู่ขาวๆที่มันสะบัดพลิ้วไปกับพื้นดินอะนะคะ แต่ว่าให้เราอะค่ะ เป็นคนคนสะบัดพู่เองอะค่ะ อืม
ตรงที่ท่านผอ.พูดนี้ก็คือเขาเรียกสวนสัตว์เปิดใช่ไหมคะ ของเมืองกาญ
ค่ะ เป็นสวนสัตว์เปิด สวนสัตว์เปิดซาฟารีแอนด์แคมป์
อืม
ที่อำเภอบ่อพลอยอะค่ะ ซึ่งจริงเขาเปิดมานานแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ากิจกรรมบางกิจกรรมเนี่ยเพิ่ง create ขึ้นมาใหม่อะค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะ สิงสาราสัตว์โดยเฉพาะลูกเสือนะคะ ที่มีอายุ หนึ่ง ขวบกับ ห้า เดือน โดยประมาณนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็คงจะได้ ได้มีการถ่ายภาพ
อ่าแล้วตรงจุดอ่าแล้วตรงจุดอื่นอีกนะคะตรงเมื่อวันก่อนก็ได้แวะไปที่อำเภอทองผาภูมิ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปนั่งรถไฟเล็กๆอะค่ะ รถไฟขนาดขนาดกว้างแค่สิบสองนิ้วนะคะ แล้วเราก็เข้าไปนั่งในนั้น แล้วก็รถไฟเนี้ยค่ะ จะวิ่งไปบนสะพานที่โค้งไปเหมือนเรานั่งรถไฟขบวนเที่ยวน้ำตกอะน้ำตกกาญจนบุรีอะเหมือนกับเราผ่านสะพานข้ามแม่น้ำแคว
อืม อืม อืม
ผ่านตรงหน้าผาที่เป็นถ้ำกระแสแล้วก็เราก็เข้าไปในอุโมงค์ด้วยนะคะ พอลอดอุโมงค์มาแล้วก็แบบโอ้ว้าวเลยเป็นสถานีเขาเรียกว่าตรงนั้นว่าเทรนทาวห้าห้าห้าค่ะ
อ้อ อืม ค่ะ อยู่ที่
อันนี้เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้เอง
เพิ่งเปิด
ก็กลุ่มครอบครัวกลุ่มเด็กเขาก็ไปเที่ยวกันนะนะคะ คือแบบมันก็เป็นความตื่นเต้นแล้วก็เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะคะ ที่ทางเจ้าของก็ทำขึ้นมานะคะ บอกว่าอยากจะให้คนเมืองกาญจนบุรี แล้วก็ผู้ที่มาเที่ยวจากที่อื่นนะคะ ได้มานั่งขบวนรถไฟเล็กๆแบบนี้ค่ะ คือทางเจ้าของเนี่ยท่านจะชอบการนั่งรถไฟเที่ยวที่เมืองกาญจนบุรีมาก
ค่ะ
ก็เลยจำลองอันนี้ขึ้นมา
อืม อืม ค่ะ เรียกว่าแหม
ค่ะ
เป็นความตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานนะคะ เหมาะสมได้ทุกเพศทุกวัยเนาะ แต่ก็เน้นกลุ่มเด็กเป็นพิเศษใช่ไหมคะ <chuckles>
ค่ะเด็กก็จะชื่นชอบมากอะค่ะ แล้วผู้ใหญ่อย่างเราก็รู้สึกรู้สึกทึ่งอะนะคะ
อา
แล้วก็แบบได้รสชาติอีกแบบหนึ่งอะค่ะ กับการที่เราเคยนั่งขบวนรถไฟใหญ่ๆ แล้วก็มานั่งแบบเล็กๆดูบ้างค่ะ สัมผัสธรรมชาติดี ตรงนั้นเขาจะอยู่ริมแม่น้ำแควแควน้อยด้วยนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ก็ไปมาเช่นกัน เมืองกาญเขามีบ่อน้ำแร่หลายที่อะค่ะแล้วก็ที่เนี้ยคือ
อืมบ่อน้ำแร่ อืม
พุน้ำร้อนหินดาดนะคะ ที่ทองผาภูมิเหมือนกัน ก็อยู่ไม่ไกลจากตรงจุดนี้นะคะ ดูแบบเป็นธรรมชาติที่ที่ยอมรับว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ว่ามันมีแม่น้ำเป็นธารน้ำธรรมชาติอะนะคะ อยู่คู่กับบ่อน้ำร้อนนะคะ เป็นไปได้ยังไง
อืม
อันแบบนี้หาไม่ค่อยเจอนะคะ
อื บ่อน้ำร้อนใช่ไหมคะสำหรับสุขภาพเนาะ
ค่ะเป็น ใช่ เป็นบ่อน้ำร้อนสุขภาพ คือพุน้ำร้อนหินดาด อุณหภูมิของเขาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศา แล้วที่ดีมากๆเลยก็คือไม่มีกลิ่นกำมะถันแม้แต่น้อย เหมือนบ่อน้ำแร่ที่ระนองอะค่ะ
อืม
ไม่มีกลิ่นเลย
อืม
แล้วก็คนก็เข้าไปเที่ยวกันค่าบัตรเข้าชมแค่ ยี่สิบ บาทเองนะคะ
อืมค่ะ
ก็ เราสามารถแช่ที่น้ำร้อน แล้วก็ไปสลับที่น้ำเย็นที่เป็นธารน้ำเล็กๆตรงนั้นน่ะนะคะ ทางอบต.หินดาดนะคะ เป็นผู้ที่ดูแลพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงบริเวณนี้นะคะ
น่าสนใจไม่น้อยนะคะนี่ก็เป็นเทรนด์เรื่องของสุขภาพนะคะซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับผู้สูงวัยและก็คนที่รักสุขภาพนะคะท่านผอ.คะค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าททท.เองเนี่ยนะคะ ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว ปีนี้เราก็มาเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะว่าตัวสภาพพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีนี่ค่ะ ก็จะมีแหล่งในลักษณะนี้เยอะ รวมถึงที่พักในบางที่นะคะ ก็จะมี อ่า บริการบ่อน้ำแร่ด้วย แล้วก็เรื่องของอาหารการกินเรื่องของการเกษตรอะไรพวกนี้ค่ะ วิสาหกิจชุมชนหรือเกษตรกรเองก็เริ่มมาสนใจทำแปลงเกษตรแบบอินทรีย์นะคะ
อืม อืม
เราก็หาหาทานหาซื้อกลับบ้านได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ในเรื่องของการเที่ยวอุโมงค์ ซึ่งเป็นเหมืองแร่เหมืองแร่เก่าอะนะคะ
อืม
สมัยหลายสิบปีมาแล้วอะค่ะซึ่งเขาก็หยุดกิจการไปแล้ว
อืม
แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาคือหยุดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสภาพของอุโมงค์ต่างๆที่เขาทำเหมืองแร่ค่ะ ก็เลยชุมชนก็เอามาใช้งานเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมอะนะคะ อันนี้นี่เดี๋ยวช่วงสักปลายเดือนเนี้ยค่ะ ก็จะได้เข้าไปเยี่ยมชมอีกรอบหนึ่ง ก็บริหารงานโดยชุมชนสหกรณ์นิคมที่อำเภอทองผาภูมิเนี่ยค่ะ เขาเรียกอุโมงค์ตรงนี้ว่าอุโมงค์สามมิติค่ะแล้วก็มียอดเขาเอเวอเรสต์นะคะ
อืม
ชื่อเดิมก็คือเขาเครื่องบินนะคะ ซึ่งทางชาวกะเหรี่ยงนะคะ ที่เพราะว่ากาญจนบุรีนี้อยู่ติดกับประเทศเมียนมานะคะ ก็จะมีชาวกะเหรี่ยงนะคะ เข้ามาทำเหมืองแร่โดยสมัยก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของการทำเหมืองแร่ดีบุกค่ะ
ค่ะ
ของจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็เป็น เป็นอุโมงค์ เป็นถ้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็มีความน่าทึ่งหลายอย่างเลยอะค่ะ อยากจะเชิญคุณจิรสุขเข้ามาเที่ยวชมด้วยนะคะ แล้วจะได้ถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่าเมืองกาญเนี่ยเขาน่าสนใจจริงๆ มุ่งธีมการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีในปีนี้ค่ะ ก็คือเที่ยวเมืองกาญ Amazing ยิ่งกว่าเดิม มันก็จะนำเสนอเรื่องราวมุมมองที่แปลกใหม่นะคะ แล้วก็เรื่องของประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อให้เรามีพลังกลับไป การทำงานต่อไปอะค่ะ
ไปชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆทีเดียวนะคะ ที่เมืองกาญจนบุรีนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ สุดท้ายค่ะ วันนี้เป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะ เรียนเชิญท่าน ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกาญจนบุรีนะคะ เชิญชวนท่านผู้ฟังรายการ แฟนๆรายการของจิรสุขนะคะ ทั้งไทยและเทศมาท่องเที่ยว Amazing Thailand เมืองไทย หรือว่าที่เมืองกาญที่ท่านรับผิดชอบอยู่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ตอนนี้ทางจังหวัดกาญจนบุรีอะค่ะ ก็พร้อมรับนักท่องเที่ยวทุกท่านแล้ว แต่อย่างไรก็ตามก็จะขอฝากในเรื่องของมาตรการการป้องกัน
อืม
การแพร่กระจายของเชื้อโควิดด้วยนะคะ ว่าเรายังคงเคร่งครัด แล้วก็เคารพกติกาของพื้นที่นะคะ ก็คือมีการเว้นระยะห่าง มีการสวมแมสค่ะ แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือที่คิดว่าจะไปสัมผัส ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้ทางจังหวัดแล้วก็ทุกภาคส่วน ก็พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามขอให้เราช่วยกันปฏิบัติตาม
ช่วยกันทุกภาคส่วนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิดนะคะ ที่ภาครัฐได้ออกเอาไว้ แล้วก็ทางนโยบายของท่านผู้บริหารด้วยนะคะ แล้วก็มีชา พลัส ด้วยใช่ไหมคะ ท่านผอ.
เรื่องของชาพลัสเนี่ยค่ะ ก็คือส่งเสริมให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะคะ ทุกแขนงเลย ได้ สมัครขอรับมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยหรือ Amazing Safety and Health Administration น่ะนะคะ หรือเราเรียกสั้นๆว่ามาตรฐานชา ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อบุคลากรในสถานประกอบการ ได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว ก็สามารถที่จะขอมาตรฐานชาพลัสต่อไปได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางผู้ประกอบการไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ตัวเองด้วยในเว็บไซต์ ไทยแลนด์ชา ดอท คอม อะค่ะ ยังไงก็ฝากเชิญชวนผู้ประกอบการทั้งทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ สามารถสมัครเข้าร่วมได้นะคะ ทาง เว็บไซต์ ไทยแลนด์ชา ดอท คอม ค่ะ
วันนี้ทางรายการของเราค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกาญจนบุรีค่ะ นางสาวสุริยาบุญมาก ได้กรุณาให้เกียรติกับทางรายการของเรานะ วันนี้เปิดตัววันแรกก่อนนะ ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเอ๋ยสองเรารักใครและเพลินชมพฤกษ์ไพรและหัวใจสำราญ
หนทางน้ำตกไหลผ่านดุจดังวิมานสายทานเห็นอยู่
วีหกนกครวญร้องคร่ำเราเปรียบคำรักนำพี่พรำให้รู้
เสียงกาหรือไก่มันใครมาคู
นกเขาขันคูปีศาจ
เอ๊ะชะนีหรือไรคะนั่นมันห้อยหัวมันหางพันคบยาง
ไหนชะนีอ๋อลิงเอ้ยข้างน่ะมันห้อยหัวพรางร้องครางว้าวุ่น
พิกลแท้จริงน้องว่านาเวทนาหน้าตาอย่างคุณ
แม้เอาพี่เปรียบเทียบเทียมตัวตุนพี่น่ะเหมือนแพทบูนักขวัญใจ
เสียงหูเหมือนดังฟ้าผ่า
นั่นแน่ช้างมาแล้วว่าฉันใด
ไหนกันอุ้ยมันสูงใหญ่
หลบมาให้ใกล้เธอขวัญใจของพี่
เห็นตัวสามวาหรือไม่ตัวมันลายลายต้องตายคราวนี้
น้องเอ๋ยจงเชื่อช้างเสือนะเพื่อนพี่ไม่ต้องวอรี่แล้วแก้วตา
แล้วคืนนี้นอนไหนได้เหลือบยุงลิ้นไรมากมายเหลือขนา
ผีไพรผีดงผีป่าจะหลอกน้องยาละมะมาชิดใกล้
หนาวเย็นเหลือเกินน้องวัน
พี่เป็นไข้สันต้องกอดกันเอาไว้
น้องมียาแน่ไม่กินแก้ไข้นี่แน่ลูกไม้ไข่ป่า
โอ้ย